เตือน เตือนพายุ นับถอยหลัง ห้า วัน พายุฤดูร้อนชุดใหม่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันจันทร์ที่ สิบ เมษายน ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพายุฤดูร้อนชุดใหม่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งนะครับสาเหตุและปัจจัยของพายุฤดูร้อนชุดต่อไป จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่จะแผ่ลงมาปะทะ บวกกับความชื้นจากลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ถูกพัดนำเข้ามา จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบน ตอนกลาง ตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคเหนือจะได้รับผลกระทบ ในระยะถัดๆไปนะครับ โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ในช่วงวันที่ สิบห้า เมษายน และในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายน การกระจายของกลุ่มฝนก็จะกระจายตัวไปที่บริเวณพื้นที่ต่างๆนะครับ ซึ่งนะครับคาดว่า ในด้านของพื้นที่ฝนก็จะมีตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกพื้นที่ สำหรับใครที่พลาดฝนในช่วงวันที่ หกถึงเก้า เมษายนที่ผ่านมา แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ส่วนใครที่ได้ฝนแล้ว แอดมินก็ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยนะครับ ซึ่งฝนในฤดูร้อน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่ได้มาก เหมือนกับในช่วงฤดูฝนนะครับ เนื่องจากฤดูร้อน ในด้านของบริเวณความกดอากาศต่ำจากความร้อน ก็จะปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นในด้านของความชื้น จึงยังไม่กระจายตัวได้ดี มากเท่ากับในช่วงฤดูฝนนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ ดังนั้นจะให้ฝนตกในทุกพื้นที่ก็ไม่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ฝนโดยส่วนมากที่ตกก็จะเน้นประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และอาจจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาได้บางพื้นที่ พายุฤดูร้อน ส่วนมากจะเน้นแค่ลมนะครับ ฝนมีได้แค่ในบางพื้นที่ แอดมินเน้นย้ำเสมอนะครับ ไม่ต้องคาดหวังในด้านของฝนจากพายุฤดูร้อนนะครับ ใครที่คาดหวังในด้านของฝนจากพายุฤดูร้อน จะผิดหวังกันทั่วหน้านะครับ เพราะฝนไม่ได้มากนะครับ แอดมินเน้นย้ำอีกครั้งว่าฝนจากพายุฤดูร้อนไม่ได้มาก พอที่จะทำให้มีน้ำได้นะครับ ยกเว้นก็เสียแต่บริเวณพื้นที่ที่มีเมฆ ซี บี ก่อตัว ก็เป็นแค่พื้นที่บางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะได้ฝนแบบมีน้ำมีเนื้ออย่างเน้นๆนะครับ ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับถามว่าบ้านของแอดมินตกไหม ตกครับ ตกหนักในช่วงวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา น้ำเต็มทุ่งนาเลยครับ แต่ ฝนไม่ตกมาสามเดือนแล้วครับแป๊บเดียวน้ำก็หายหมดเลยนะครับตอนแรกว่าจะถ่ายรูปมาให้ เอฟ ซี ดูก็ไม่ได้รับชมกันนะครับก็ได้รับชมเฉพาะคลิปที่มีฝนตกฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่แอดมินได้ลงให้รับชมกันนะครับดังนั้นไม่ต้องคาดหวังนะครับถ้าคาดหวังก็จะเกิดการผิดหวังกันทั่วประเทศเพราะฝนไม่ได้มากนะครับฝนฤดูร้อน รวมถึงในชุดต่อๆไปฝนจากพายุฤดูร้อนจะไม่มากนะครับแอดมินบอกไว้ตรงนี้เลยว่าฝนไม่มาก ในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนก็จะลดลงนะครับเหลือประมาณเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกมีฝนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้ฝน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ สาเหตุและปัจจัยของฝนในช่วงนี้จากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณความอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนลักษณะเช่นนี้บริเวณดังกล่าวจึงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือและภาคกลางส่วนลมใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนมีกำลังอ่อนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงจึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นบางพื้นที่นะครับส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันภาคใต้ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากเนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดีส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีการสะสมที่น้อยเนื่องจากการระบายของอากาศในบริเวณดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ในตอนกลางวันก็จะมีฟ้าหลัวเข้ามาฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่แต่เป็นส่วนน้อยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนเข้ามาเล็กน้อยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากอาจจะมีได้บางพื้นที่ที่ชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่อาจจะมีได้บางพื้นที่กาญจนบุรีสระบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศร้อนฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนตกฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากเน้นปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง บางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นนะครับ ขอให้ติดตามประกาศ และพยากรณ์อากาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ